สวัสดีตอนเช้าจ้า เป็นคนไทยเด้อจ้ะ อยู่ในสวีเดนจ้า ทอดแคบหมูขายเด้อจ้ะ สนใจสั่งได้จ้า มีแคบหมู มีหนังไก่ เฮ็ดใหม่ก็คือส้มหมูจ้ะ ส้มหมู แพ็คละ 100 เด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ แพ็คละ 100 หนังหลายจ้ะ หนังหมูน่ะหลายจ้ะ ใส่หนังหลาย แล้วก็แช่แข็งไว้เด้อจ้ะ บ่ทันได้ส้ม คันไปฮอดลูกค้าก็สิส้มพอดีอะจ้ะ สั่งได้จ้า เบิ่งจ้ะ สิ นี่จ้ะ ที่เหลือเนาะ แม่ค้าสิซิมเบิ่งเด้อจ้า ที่ทอดไว้ได้จักมื้อแล้ว ตั้งแต่มื้อนั่นพุ้นเด้อจ้ะ ตั้งแต่มื้อใดเนาะ ทอดไว้หลายมื้อแล้วจ้ะ แม่ค้าก็แข้วบ่ดีอะจ้ะนี่จ้ะ แบบนี้จ้ะ กรอบจ้ะ กรอบ แซ่บ <laughs> แซ่บเอง สั่งได้จ้ะ บ่เค็ม บ่เค็มแล้วก็บ่เหม็นน้ำมันจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ทอดค้างไว้ สั่งได้จ้ะ ทอดตามออเดอร์ใหม่ๆ ตลอดเด้อจ้า ขอบคุณจ้า